ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องชายดุก
สวัสดีครับผม
อ่าฮัมซิ่งนะครับ
เจอกับผมเช่นเคย
ทีสปีดช็อปนะครับ
วันนี้ผมมีอะไรจะบอก
โอเค
ผมปิดบังมาตั้งนานแล้ว
หลังจากที่แอบจองใช่ไหม
ใช่ แอบจองตั้งนานแล้ว
อ่า
ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเอามาจากที่ไหน
ตัวนี้นี่เป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวใหม่หรือเปล่าดุก <laughs> ตัวนี้จะเป็นอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซี บี อาร์
ชิบดาครับ
Triple R หรือว่า สาม อาร์ ของเรานี่เองนะเป็นครั้งแรกของช่อง
ใช่ครับ
LM Rider ที่ได้มีโอกาสรีวิวรถเขาเรียกว่ารถอ่าเขาเรียกว่าหน้าตามันคล้ายกับกันดั้มอ่ะใช่ไหมดุกเออใช่นะ
ใช่ ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
เรามาดูกันครับว่ารายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างนะฮะรถตัวนี้เป็น สาม อาร์ ตัว SP นะดุกเนาะ
ใช่ครับ
สังเกตจากตัวนี้ ชุดอ่าโช้คหน้าไฟฟ้านะครับเป็นของเออริน
ใช่ครับ ใช่กดคีย์เด็ด
นะครับอ่าฮะอะไร keyless เยสเดี๋ยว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 ดุกอะไรนะกุญแจแบบ keyless ให้ตายส
ดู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 
ิ โอ้มีแกน อาร์ เอ็ม ยู หกแกนนะครับมี เอ บี เอส ปรับค่าได้นะเพื่อนๆมีไฟบอกสถานะเกียร์นะครับค่อนข้างที่จะครบนะเพื่อนที่มันกระพริบกระพริบนี่คือเราสับถ่ายนะเพื่อน โอเคนะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับคือถือกุญแจไปข้างรถใช่ไหมครับเนี่ยกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับ
ห้ามลืมนะครับ
ห้ามลืม
ต้องติดตัวตลอดเผื่อ
ถ้าลืมล่ะกุญแจผีเสียบตรงไหนอะทุกเออ
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วก็จะไปไหนครับมากดตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ อ่ะเอาใหม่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 เอาเอากดกดปิดใหม่กดปิดใหม่ นะฮะนี่นะครับกดก่อนแช่ไว้นิดนึง เอาเอาเอาเปลี่ยนไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เยี่ยมไหนเลย เออ
ผมเพิ่งได้รถผมเพิ่งได้รถมาผมยังใช้ไม่เป็นเลย
เออไม่เป็นไร โอเคน้องเขาเพิ่งได้รถมานะมาดูครับเนี่ย
ใช่
มีเพื่อนๆคนไหนก็เขาถามว่าเออ ซี บี อาร์ พันอ่ะมันมีการสะบัดของมันอยู่แล้วใช่ไหมคือชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
นี่นะเพื่อนๆอาจคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ มันต้องกดปิดก่อนนะดุ๊กเนาะอ่า ได้ไหมปึ๊บ นี่นะครับเรามาดู นี่ครับสิ่งที่ผมชอบนะครับ คือ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆท่อ Akrapovic นะครับปลายดาบ โคตรยาวนะครับเพื่อนโคตรยาวบอกเต็มตรงเลยครับว่าโคตรยาวนะครับคือทางเจ้าของรถนะครับ ได้แต่งเป็นชุดเกียร์โยงของไลเทคนะครับ
ผมได้รถมาผมรู้แล้วมันปิดยังไง
มา ปิดยังไงครับปิดยังไงปิดยังไง
ผมหมุนไปข้างหน้า
เอาเอาใหม่ดิเอาใหม่ครับลองเปิดใหม่นะครับ
อันนี้เปิดนะครับ
กดนะครับจิ้ม
แค่เปิดนะ
นะครับจิ้มจึ๊ก ซี บี อาร์ นะครับ หน้าจอสีอ่ะปิดปิดปิดเอาปิด ปิดนะครับ หมุนแก๊ก โอ้โหโคตรพรีเมียมอ่ะเออบอกไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีของแต่งก็จะมีนี่ อ่า ที่เติมน้ำมันเนาะอะไรนะ ฝาปิดน้ำมันของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็น็อตโปรโวทั้งคันเลยครับ
จริงๆนะรถโปรโวลงข้างคันเลยใช่ไหม พวกนี้ตั้งแต่ไล่แต่พวกน็อตพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับน็อตไฟลิ่งครับ
ชิวหน้าน่าจะเป็นชิวเดิมนะครับเนี่ย เขาก็จะมีอุดกระจกตรงรุ่นของ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับ จะเป็นของ Lightech นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับ นี่ครับเหมือนกับให้คำนิยามของตัวรถว่ามันคือกันดั้มนะครับ ดูหน้าตารถนะ มันเหมือนกับหุ่นยนต์จริงๆอ่ะเออบอกไว้ก่อนนะ เนี่ยมันเหมือนมากเลยเพื่อนๆอ่ะขออนุญาตปรับโฟกัสใหม่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมดู นี่นะครับ หน้าตาค่อนข้างที่จะเหมือนกับกันดั้มนะครับ นี่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ โช้คหน้าของ Öhlins นะครับ แล้วก็จะเป็นแกนสีทองนะเพื่อนๆที่เห็นในคลิปนี่คือเป็นแกนที่มันสีทองนะเพื่อนๆเราก็จะมีแม่ปั๊มเบรกคาลิปเปอร์เป็นแบบ radial mount ของ Brembo ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับของ วี โฟร์ นะ ผมดูแล้วนะครับ เป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่ของพี่เหมเนี่ยแกไปได้ไปทำเป็นสีดำ powder coat นะครับ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็น floating หรือเปล่านะครับเนี่ยว่าเป็นธรรมดานะดูรถใหม่ขนาดไหนดูจากการแต้มสีหัวน็อตนะครับเพื่อน ยังไม่ได้ขันเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รถรุ่นนี้ให้มาคือหลักการ aerodynamic นะครับ ช่วยในการ downforce ของเวลารถขี่ความเร็วสูงนะครับ นี่หลักการ aero อากาศก็จะไหลเข้าผ่านที่ช่องลมนะครับ แล้วเมื่อเกิดอาการ downforce ก็หน้ารถก็จะกดลงนะครับ ตามสไตล์รถของสปอร์ตนะ ชุดไฟหน้าข้างหน้าเพื่อนๆมองเห็นก็จะเหมือนกับ หกร้อย อาร์ อาร์ นะครับ แต่ไม่เหมือนเสมอไปนะครับเพื่อนไฟหน้าก็จะเป็นไฟ หลอดแก้วโปรเจคเตอร์ นะครับ อยู่ข้างในค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงาม โดนใจนะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดของแต่งค่อนข้างที่จะ clean clean แต่งเริ่มต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอ่าการการแข้งของ จี บี Racing นะครับ Quick Shifter ตัวนี้เป็น Quick Shifter โรงงานนะครับเนี่ยเห็นไหมครับค่อนข้างจะโดดเด่นสวยงาม บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ทางช่อง แอล เอ็ม Rider นะครับ ได้รีวิว อ่า สาม อาร์ นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ท้ายโดดเด่นอาดุกขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังหน่อย รถใหม่นะ เราจะมาฟังนะครับ ท่อชุดนี้ ได้ในอ่าติดรถมาเลยนะครับ เป็นท่อเดิมจากโรงงานนะ เป็นอาคา ดู โอ้นี่ท่อเดิมนะยังไม่ทำค่อนข้างจะโดดเด่นสวยงาม รอบไปนะขอรอบรอบนะ ขอรอบ เอสไออยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันรอบนะ สุดยอดนะโอเคครับขอบคุณน้องชัยดุ๊กนะครับ นี่นะครับถือว่า ที่สุดอ่ะตอนนี้เป็นที่สุดของทางค่าย Honda ใช่ไหมดุ๊ก อันนี้นะครับก็เป็น the best เนาะเป็น
เป็นรถที่ขับขี่ง่ายครับ
ขับขี่ง่าย
หรือ
ขึ้นชื่อว่ารถของ Honda เนี่ยมันขับขี่ง่ายใช่ไหมดุ๊กตั้งแต่ตัว
ใช่ครับ แล้วก็จะมี รายการเมื่อกี้อ่า บี เอ ซี ก็มีคนที่ทำนำรถรุ่นนี้ลงแข่งอยู่ครับ
เอารุ่นนี้ไปแข่งด้วย
ใช่จะมีอ่า
อ๋อ
อ่าน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ออฟ
พี่ออฟเจ้าของศูนย์เหรอออฟไลน์พาง
ออฟลายพัง ใช่แล้วก็จะเป็นเจ้าของศูนย์จาก
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เห็นในรายการที่เขาเจ้าของศูนย์นะ
อยู่พิษอยู่พิษยี่ยี่สิบสามด้วยกันครับ
เป็นเจ้าของศูนย์อะใช่ไหมโอเคนะครับ
ใช่ครับ
ถือว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขับดี smooth นุ่มนวลนวลใจนะครับ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ชอบฝากช่องน้องชายดุ๊กขำซิ่งด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ เราจะทำคลิปใหม่ลงเรื่อยๆเนาะรถใหม่เนาะดุ๊กเออลงยังไงก็ได้เนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.